ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สุรัตน์ โหราชัยกุล
เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที่ฝันตั้งเท่าไร เมื่อชีวิตคือความเป็นไป สุดท้ายก็ต้อง
สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ได้เจอกันนาน นานพอสมควร เมื่อกี้ผมขับรถมา บังเอิญจราจรค่อนข้างติดขัด ก็เลยต้องจอดรถไว้แล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์มา เราคิดว่า ถ้า บอกมอเตอร์ไซค์ว่าเรามาที่นี่เนี่ย เขาอาจจะไม่พาเรามา ก็เลยบอกเขาว่าผมจะมาทำข่าวครับ ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ฉลาดมากก็บอกว่าคุณไม่ใช่ทำข่าวแน่ๆภาษาไทยพูดจาชัดเจนแบบนี้เนี่ย จะไปขึ้นเวทีใช่ไหม เขาบอก ผมบอกใช่ครับจะไปขึ้นเวทีผมก็ไปอยู่เป็นประจำเดี๋ยวผมไปส่งให้ใกล้เวทีเลยก็แล้วกัน เขาอยู่ในที่นี้ด้วยนะครับเขาบอกเขาจะฟังผมพูดหน่อย ไอ้ระหว่างทางรถติดเนี่ย เขาก็เล่าให้ผมฟังครับ ว่าทำไมเขาถึงต้องมา คัดค้านการนิรโทษกรรมครั้งนี้ แล้วผมก็ถามเขาว่า คุณคิดเองหรือเปล่า เขาบอกผมไม่เคยเชื่อใครง่ายๆผมต้องคิดด้วยตัวเองครับ เขาเล่าให้ผมฟังแต่ละอย่างแต่ละตอนเนี่ย มันทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นว่า ประชาธิปไตยของเราในวันข้างหน้าคงจะเบิกบานมากขึ้นกว่านี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้อยู่ในสคริปต์เพราะเพิ่งเกิดขึ้น มีคนถามว่าผมหายไปไหน อาจารย์สุรัตน์ไม่เอาด้วยหรือ ผมไม่ได้หายไปไหนครับ ผมยุ่งอยู่กับงานแล้วก็อธิบายให้สื่อมวลชนต่างประเทศฟังว่าพวกท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ สื่อต่างประเทศหลายสำนักไม่เข้าใจครับ แล้วนึกว่าพวกเราเนี่ย เป็นพวกอนุรักษ์นิยมที่ไม่ต้องการก้าวหน้าก้าวย่างไปข้างหน้า ผมบอกว่าการต่อต้านนิรโทษกรรมนี่แหละคือการก้าวไปข้างหน้า นี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนต้องการปฏิรูปการเมือง ประชาชนเขารับไม่ได้ที่จะเอาเสียงข้างมากมาอ้างแต่อย่างเดียว ผมเห็นด้วยกับนิรโทษกรรมถ้า นิรโทษกรรมนั้นระบุไว้อย่างชัดเจนว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่มาประท้วงและไม่ได้ทำอะไรผิดนั้นไม่ควรจะมีโทษ แต่คนเผาบ้านเผาเมืองใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดตัวเองเป็นผู้ใช้กฎหมายตัวเองต้องการนิรโทษกรรมตัวเองมีที่ไหนในโลก ผมถามสื่อมวลชนตะวันตกว่า มีนักปราชญ์หรือปรัชญาชุดใดอันเป็นสากลของท่านที่จะรับรองการกระทำนิรโทษกรรมเช่นนี้ไหม เพราะผมก็อยากฟังท่านอยู่เหมือนกันแต่เขาไม่ตอบ เพราะมันไม่มีไงครับ มีที่ไหนในโลกที่ผู้ใช้กฎหมายเองจะใช้กฎหมายในทางที่ผิดแล้วนิรโทษกรรมตัวเอง ถ้าเป็นเช่นนี้ที่ศาลตัดสินไปเมื่อวานเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นิรโทษศาลไปด้วยเลยสิครับ สรุปแล้วมันไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างนี้เขาเรียกว่าทรราชครับ ไม่มีประเทศไหนในโลก ที่จะไปปล่อยให้ความเป็นประชาธิปไตยยึดอยู่กับหลักเสียงข้างมากโดยไม่เคารพปทัสถานหลักสิทธิมนุษยชนและหลักนิติรัฐนิติธรรม มันเป็นไปไม่ได้ ผมถามว่าถ้าประธานาธิบดีของคุณเนี่ย วันดีคืนดีเนี่ย ให้ภริยาตัดสินใจซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นของหลวงและอยู่ภายใต้กำกับอำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดี ในราคาที่ถูกกว่าตลาดอย่างผิดวิสัย พวกคุณยอมไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย พวกคุณเพ้อเจ้อแล้วไปท่องอะไรมาก็ไม่รู้ครับ ประชาธิปไตยประชาธิปไตยแต่เนื้อหาสาระไม่เป็นประชาธิปไตยเลย ถ้าวันหนึ่งผมทำผิด แล้วถูกจับได้ ผมบอกว่าไงครับศาลไม่ต้องตัดสินนะเดี๋ยวให้รอประชาชนเลือกตั้งผมก็แล้วกันมีเหรอครับ ที่วันนี้ผมมาเนี่ยผมไม่อยากจะแค่สื่อสารกับพวกท่านผมมีความเชื่อว่ามีคนที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้แล้วกำลังดูโทรทัศน์อยู่ณขณะนี้ มีพี่น้องประชาชนไทยเสื้อแดงที่กำลังดูทีวีแล้วผมอยากจะสื่อสารกับเขาด้วย ท่าน ลองนั่งคิดดีๆใช้เหตุและผลสิครับว่านี่มันเป็นการกระทำที่ถูกหรือเปล่า ถ้าท่านอ้างเรื่องของ90ศพว่าประชาชนนั้นมีความสำคัญไม่ควรจะเสียชีวิตอะไรต่างๆนานามาวันนี้คนที่เสียชีวิต90ศพพี่น้องชาวเสื้อแดงยอมเหรอครับ เขาหลอกใช้คุณ เขาหลอกใช้ครับ และในที่สุดเนี่ยเขาก็เทนโยบายอะไรบางสิ่งบางอย่างโยนให้แล้วเขาก็ได้คะแนนเสียงเพื่อที่จะไปใช้อำนาจในทางที่ผิดและเอาประโยชน์ใส่ตัวกับพรรคพวกเท่านั้นเอง อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย อย่างนี้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ผมบอกกับสื่อมวลชนต่างประเทศอย่างละเอียดด้วยว่า ปรัชญาที่พวกท่านกำลังถามผมเนี่ย ว่าควรจะอภัยและควรจะไปข้างหน้าเนี่ย นอกจากพวกท่านจะตอบไม่ได้แล้ว ผมถามกลับไปด้วยว่าในฐานะที่พวกท่านเป็นสื่อมวลชนเนี่ยท่านสนใจแก่นสารประชาธิปไตยที่แท้จริงหรือเปล่า ในประเทศของท่านคนมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงสมมุติว่ามี100 คนไปลงคะแนนเสียงกันอยู่30 คน แล้วพวกท่านก็อยู่กันอย่างนั้นเอาระเบิดไปตีหัวชาวบ้านบ้างทำอะไรไม่รู้ต่อมีอะไรพวกเราไม่ต้องการไปทางนั้นพวกเราต้องการไปสู่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องที่ดีงามและให้สังคมมันยั่งยืน มีหลายคนถามผมว่าเป่านกหวีดแล้วได้อะไร บางคน วิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบประชดประชันเย้ยหยันกันเต็มไปหมด ผมอธิบายให้เขาฟังอย่างนี้ การเป่านกหวีดคือการแสดงออกของประชาชน เพื่อที่จะบอกกับรัฐบาลว่าเรารู้นะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่แล้วเรากำลังเป่านกหวีดให้คุณหยุดการกระทำนั้น หลักการในการเป่านกหวีดของเรานั้นถือว่าเป็นหลักอหิงสาที่มหาตมะคานธียึดไว้อย่างเหนียวแน่น เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร มีคนถามคานธีว่านั่งปั่นฝ้ายทำไมเหรอ คานธีบอกนี่เป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะบ่งบอกด้วยเหมือนกันว่าที่พวกตะวันตกพยายามล่าอาณานิคมและกดขี่พวกเรานั้นเราไม่เห็นด้วยกับคุณ การเป่านกหวีดของเรานั้นเป็นการกระทำที่อิงกับหลักอหิงสา เราไม่ใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น มีคนบอกว่าพวกนี้คือพวกชาตินิยมที่บ้าคลั่งหรือเปล่า ผมถามบอกว่าการรักชาติมันผิดตรงไหนเหรอครับ ก็นี่คือผืนดินแผ่นดินของเราที่เราต้องอยู่ที่นี่ เวลารัฐบาลเก็บภาษีไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องมันก็เป็นหน้าที่ของเราไม่ใช่เหรอครับที่เราจะต้องหวงเงินของเราอ่ะ เมื่อวันก่อนผมได้มีโอกาสดูคลิปของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีช่วย ตอบคำถามสื่อมวลชนไม่ได้เลยว่าข้าวในสต็อกเหลือเท่าไหร่ ตอบคำถามไม่ได้ด้วยว่าใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่ขาดทุนอีกเท่าไหร่ ประชาธิปไตยย่อมหมายถึงประชาชนสามารถยังถึงข้อมูลข่าวสารและมีเสถียรภาพทางการเงินครับ ประชาธิปไตยที่ไหนล่ะครับที่เขาจะบอกคุณว่าอย่างเงี้ยโอ้โหขยันถามกันจริงนะพวกคุณเนี่ยไม่ทำอะไรกันแล้วเหรอ ถามอยู่นั่นแหละ ที่ถามเนี่ย เหนื่อยไหม นี่คือคำตอบครับ พี่น้องเสื้อแดงที่ฟังผมอยู่ครับ วันไหนก็ตามที่ท่านยังถึงข้อมูลข่าวสารไม่ได้ วันไหนก็ตามที่ไม่สามารถชี้แจงตัวเลขได้ ว่าเงินภาษีเก็บไปเท่าไหร่ใช้ในอะไรไปบ้าง นี่รับรองไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ มันอาจจะมีบางโครงการนะครับที่พี่น้องเสื้อแดงเขาได้ แล้วเขาก็เลือก ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ได้คะแนนเสียงเขา ท่านสองคนยินดีตกลงกันแล้วประเทศล่ะครับ เราจะทำยังไงกับสังคมของเราเราจะส่งต่อสังคมให้ลูกหลานเรายังไงล่ะครับ หรือจบกันที่ผลประโยชน์ระยะสั้นแบบนี้แต่ประเทศนั้นถูกปู้ยี่ปู้ยำช่างหัวมันเถิด ผม มีความเชื่ออย่างนี้ครับว่า ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ย มีขันติธรรม ผมเห็นท่านทางทีวี ผมได้ฟังพวกท่านทางวิทยุ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราควรจะทำก็คืออะไรครับ เรามีหน้าที่ สื่อสารกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับเราและชักชวนให้เขาคิดอย่างมีเหตุมีผลเถอะครับ ถ้าในกระเป๋าตังค์ผมมี10 บาท แต่ผมไปใช้เงิน15 บาทยังไงยังไงพี่น้องเสื้อแดงก็ต้องคิดได้เหมือนเราครับ ประชาธิปไตยที่ไหนครับเขาให้เสียบบัตรกันแทนได้ครับ ก็ท่านได้รับฉันทามติเข้ามาท่านเป็นเสียงของเราท่านเป็นตัวแทนของเราสรุปแล้วท่านเอาเสียงของเราผ่านในบัตรนี้ยื่นให้ใครที่ไหนเสียบแทนเหรอครับ นายกรัฐมนตรีหลีกเลี่ยงการตอบคำถามหลายประการแม้แต่การทำหน้าที่ในรัฐสภาที่เราเห็นกันมาอย่างนี้เรียกว่าประชาธิปไตยเหรอครับ กล้าสมัครเข้ามา กล้าออกนโยบายก็ต้องกล้าตอบคำถามสิครับ นอกจากมีการเสียบบัตรแล้วเมื่อวานเราได้ยินอย่างละเอียดจากศาลอีกว่าอะไรครับมีการยัดไส้กันเข้าไปอีกครับ ผมฟังผมนึกว่าศาลกำลังอ่านคดีของเด็กมัธยมปลายอยู่ครับ ผมไม่เคยทราบเลยนะครับว่าฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัตินี้กล้าที่จะยัดไส้ซึ่งหมายถึงเอกสารปลอมนะครับ สื่อมวลชนต่างประเทศถามต่ออีกว่า ก็ถ้ารัฐบาลเขาเลิกนิรโทษกรรมแล้วเนี่ย พวกนี้จะหยุดไหม ทำไมยังไม่หยุดเล่า ผมบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมบอกเขาว่าอย่างนี้ครับ ผมถามคุณ ด้วยจิตสำนึกมโนธรรมของคุณตัวคุณเองเชื่อไหม ตั้งแต่ฉบับของคุณเฉลิมอยู่บำรุง ยันบทสัมภาษณ์ของนายกและรัฐมนตรีอีกมากมายแล้วมาถึงฉบับปัจจุบัน ยากกว่าเรียนหนังสือปริญญาโทอีกครับ ยากตรงไหนรู้ไหมครับไม่รู้ว่าอันไหนจะเป็นฉบับจริงสักทีครับ การกระทำที่เกี่ยวข้องกับนิรโทษกรรมทั้งหมดนั้นผมอยากขอให้พี่น้องชาวเสื้อแดงนั้น อย่าเพิ่งถกเถียงแล้วลองไตร่ตรองคิดอย่างถี่ถ้วนดูสิครับว่ามันบ่งบอกว่ากระบวนการทั้งหมดนี้เขามีอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยไหมครับ สื่อมวลชน ถามผมหลายคำถามครับและอีกคำถามหนึ่งที่เขาถามผมมาอีกก็คือว่า ฝ่ายค้านหรือประชาชนที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มีทางได้พรรคการเมืองของตนขึ้นมาเป็นรัฐบาลจึงทำตัวเกเรเขาบอก ผมเลยตอบกลับเข้าไปอย่างนี้ครับไม่มีรัฐบาลไหนในโลกนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่จะมาจากเสียงข้างน้อยมันก็มาจากเสียงข้างมากแต่ที่เรากำลังกระทำอยู่นี้ก็คือไม่อนุญาตให้รัฐบาลเสียงข้างมากเป็นทรราชครับ เพราะฉะนั้นที่ศาลตัดสินแล้วอ่านให้ฟังอย่างละเอียดเลยเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าอะไรครับ ว่าการกระทำอันนี้เนี่ยขัดกับหลักประชาธิปไตยนิติรัฐนิติธรรมที่ควรจะมี พี่น้องเสื้อแดงผมมั่นใจว่าท่านกำลังฟังอยู่บางคนฟังก็เพราะว่าวันหนึ่งท่านก็จะได้ด่าผมต่อ ผมไม่โกรธท่านหรอกครับเวลาท่านจะด่าผมแต่ผมอยากชวนให้ท่านคิดด้วยกันครับ ว่าท่านน่ะ จะรอแต่ไปพึ่งพารัฐบาลเขาอย่างเดียวหรืออยากจะมีระบอบการเมืองการปกครองที่เรายืนกันด้วยลำแข้งอย่างสง่างามแล้วมีศักดิ์ศรีในชีวิตของเราครับ เราโดยรวมแล้วเป็นคนขยันทำมาหากิน แต่ไม่จำเป็นต้องเอาระบบแย่ๆมาทำให้คนอื่นเขาเสียหายและกัดกร่อนวัฒนธรรมอันดีงามของประเทศด้วย ผม บอกกับสื่อมวลชนต่างประเทศโดยเฉพาะสำนักที่มาจากสหรัฐอเมริกาด้วยว่า ถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่พึงพอใจกับการกระทำของประชาชน ที่ถนนราชดำเนิน ผมอยากถามคุณได้ว่าเวลารัฐบาลของคุณเป็นทรราช กระทำการทุจริตหรือไม่ดีงามจนประชาชนต้องออกมาเดินประท้วงอย่างกรณี Occupy the Wall Street คุณเห็นใจประชาชนคุณบ้างหรือเปล่า คนในสหรัฐอเมริกาโกรธเคืองกับประธานาธิบดีมากเมื่อทำไมครับประธานาธิบดีอนุญาตให้หน่วยงานความมั่นคงนั้นสามารถดักฟังโทรศัพท์แล้วอ่านอีเมลของประชาชนด้วยครับ ถ้าคุณเชื่อ ว่าพวกเราไม่ก้าวหน้าคุณแน่จริงเขียนบทความด่าประชาชนของคุณที่ประท้วงด้วยสิครับว่าพวกเขาไม่ก้าวหน้า เลิกเทศนาประชาธิปไตยให้เราเถอะครับถ้านิยามของท่านหมายถึงประชาธิปไตยเท่ากับการเลือกตั้งครับ ประชาธิปไตยหมายถึงการปรึกษาหารือการเชิดชูคุณธรรมศีลธรรมและเลือกทำในสิ่งที่ดีงามกับประชาชนและสังคมโดยรวม ต่างประเทศชอบสอนผมเรื่องประชาธิปไตยแล้วถ้าวันไหนเขาพูดเรื่องประชาธิปไตยกับคุณคุณถามเขากลับเลยนะครับ ในปาเลสไตน์ฮามาสชนะการเลือกตั้งทำไมพวกเองไม่ยอมรับ ชี้ทหารเข้ามาแทรกแซงในอียิปต์ระหว่างผู้สนับสนุนมอร์ซี่กับอีกกลุ่มหนึ่งคุณกลับไม่เรียกรัฐประหารคุณกลับเรียกว่าผู้สร้างเสถียรภาพ ประชาธิปไตยแบบนี้คือประชาธิปไตยมือถือสากปากถือศีล เราไม่ใช่ขี้ข้าคุณเรามีปัญญาคิดด้วยตัวเองครับ ชาตินิยมของเราก็ไม่ได้เป็นชาตินิยมที่อิงอยู่กับชาติพันธุ์แล้วไปสร้างความเกลียดชังกับผู้อื่นบนฐานของศาสนาความเชื่อและอื่นๆนี่ครับ ชาตินิยมของเราเป็นการปกป้องผลประโยชน์ และเป็นประโยชน์ที่พวกเราจะดำรงรักษาไว้เพื่อสืบทอดแล้วส่งสังคมที่ดีงามให้กับลูกหลานต่อไปครับขอบคุณครับ